บ่ต้องอยากสไปที่เขาหนอมาชีวิตเป็นเสียงดอหาเจ้าสาเราว่าเจ้าดออดแต่แต่นอนแต่น้องสาอายมีไม่หนึ่งอะไรคือการอายตอนมาหนอว่าหนอว่าพานุมูภาวนาสาธุเด้อเด้อ บ่ความที่ดีบ่มีความหมายจะจบกันไปเอาง่ายๆเลยบ่ เป็นโสดบ่ตายสบายใจนอจะขอให้อ้ายโชคดี กะบอกให้ไปแห่ไปหาระไปสากะบอกให้ลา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 กันไป แม่อาจบอกแค่กะละแม่บอกสนใจเพราะกันหิน กะบอกให้เรือแพ้เรือแพ้ลืมกันเสียกับเขาคนนั้นสีเนื้อตีนอนอาจจะดี หามาให้มือใดก็ได้ บ่สนใจรับภาษาผู้บ่าวเฮาหามาตัวผู้บ่าวและผู้บ่าวและแต่ผู้บ่าวสู่ตัวคำมาตัวให้ละแต่ใจเมื่อเราต้องมาของเข้าโทษส่วนนี้พี่แต่ได้บ่มีนะแต่มีมีน้ำลาย บ่มีใครน้องเอ้ย ความหาที่ดี บ่มีความหมายจะจบกันไปเอานี่เลยบ่